รอบนี้ขออนุญาตไป เวียดนามนะทีนี้นะไกลกว่าเดิม
หอยคนเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไปกันนะคะ สวัสดีครับ เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเมียตามเคย ไปขออนุญาตไปเวียดนามหน่อยแต่รอบนี้ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่
มันทำเนี่ยมันทำ
ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่รับรอง <laughs> ไม่มีออกนอกลู่นอกทางแน่นอน เอาเช่นเคยครับ นี่ผู้ให้ดาวเอเวนเจอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ไส้
สวัสดีครับวันนี้จะพาเขยลาวนะครับ เดินทางข้ามสองประเทศนะครับ ออกจากไทยแล้วก็เข้าลาวแล้วก็เข้าเวียดนามนะครับ EP นี้แผนเฮาต้องฮอดจุดหมายนะฮะ ซิโบเกเล่
เกเล่เกเล่บ่ได้ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมานำได้มื้อนี่
ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนำก็ต้องเอ็ดจับดีนะฮะ
ส่วนใครนั้นเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปนะครับ เฮามีแผนกันไปฮอดเก้อหลอ
ก็รอครับจะไปดูทะเลครับ
ไปทะเลไปชมทะเลเวียดนามนะครับ
จากบ้านเฮา ไปจากบึงกาฬนะไปมันก็ประมาณ300 โลก็ฮอดแล้วทะเล
ตั้งชมเส้นทางไว้นำกันครับพี่น้องในการข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5เนี่ย สะพานนี้เขาเฮ็ดเชื่อมระหว่างไทยลาวเวียดนามเดี๋ยวพี่น้องติดตามการเดินทางไปนำกันว่า ข้ามไปนี่จากสะพานไปเวียดนามไกลบ่นะไปกันจังใดนะครับ
ครับ
การท่องเที่ยวเฮ็ดเชื่อมเพื่อเชื่อมการท่องเที่ยว3ประเทศแล้วก็
ครับ
ทั้งการค้าขายเศรษฐกิจการท่องเที่ยว จิโกสกลนคร
ครับจิโกสกลนะ
ไปนำกันกับผู้ติดตามแอดเวนเจอร์วันนี้มีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
สวัสดีครับโอ้
ท่านผู้กำกับอาคมครับ TK Channel นำเสนอ
ครับ
ตอนนี้
มื้อนี้ได้ยินว่าสิ
เกษียณเป็นทางการแล้วก็ไปจริงๆไปตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับ
2 ปีที่แล้วครบรอบ2 ปีพอดีครับ
ทริปกับท่านผู้กำกับ 2ปีที่แล้วไปฮอดแค่ลาวครับทริปนี้เดี๋ยวจีเบิ่งว่าจีไปฮอดเวียดนามกันว่า <laughs> ตั้งเป้าว่าไปลาวแล้วก็ไปรอบที่แล้วบ่ได้กินงัวปินนะครับ
โอ้ ไม่ได้เป็น
รอบนี้จีพาท่านผู้กำกับไปแก้มือไปกินงัวปิน แล้วก็ไปนอนกันที่หลักซาวเมืองคำเกิดแล้วก็ออกไปเวียดนาม เป้าหมายก็คือไปถึงเมืองเก้อหลอนะครับ
เกินหรอ
เก้อหลอทะเลจีนใต้
บ่เคยไปกันเลย ไปครั้งแรกกันเลย
ทะเลเวียดนามเข้าไปชมทะเลเวียดนามด้วยกันนี่ครับทริปนี้มี3คนไอ้มายังมาพี่
เอาตังเกีย
มี3คน มีผู้ให้ดาวเมนเจอร์ครับแล้วก็ท่านผู้กำกับแล้วก็เขยลาวครับไปน้ำกันเดี๋ยวเขาจะเอาเนี่ยละ
เอาตังเกีย
อีซูดำเขาลาวแล้วก็เอารถไปจอดที่ลาวเพื่อเข้าเวียดนาม
ครับ
ไปเดินทางกันครับ
ไป เดินทางบ๊ายบายขาใหญ่
ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มาอีพ่อแพงกันมา เรียนเก่งนะ โอเค ไปกันนะคะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ตอนที่อาลีไปโรงเรียนภาษาอังกฤษก็ไม่ร้องไห้
อุ้ยทีเก่งไง
เออเว้ยดีเก่งเนาะ
เอาทีเก่งไม่ร้องไห้สิ โอเคเนาะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ครับลูกเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ
ครับผม
ครับผม
คำแพงพ่อจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ พ่อไป5 วันนะ
หา
โอเคไม่ร้องนะ
หา
คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ไปโรงเรียนกันครับ
ดูแลตัวเองนะ
ย้านผีคืออย่างนี้ ย้านผีคืออย่างนี้อยู่กับลูก
ย้านผีอย่าง
ย้านผีแล้วนะ บ่มีผัวอยู่นำ เอาดิ
โรงเรียนแล้วครับ ไป เดินทางครับบัดนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดินสปป.ลาวครับ
ครับผม พาสปอร์ตก่อน
ไปครับ
โอเคพาสปอร์ตมาครับไปครับไปเลยครับ
นั่งหนาบ่จะได้สะดวกตัวใหญ่นะ
โอ้ยนั่งครับ
ได้อยู่ครับ
นั่งเลย
นั่งครับนั่งนะครับ
ผมเนี่ยจังซี่แหละ
ปรับเบาะเอนด้วยนะครับ
ลงนำเอียนได้เลยครับ
ไปเดินทางกันครับบานนี้
น้ำสั้นไหลผ่านใสดี
นี่ครับ อันนี้ท่านผู้กำกับกำลังเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องเข้าไปชมได้ที่ AK Channel นำเสนอครับแล้วก็ผู้ติดตาม Adventure มานำกัน3คนมื้อนี้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซครับ นั่นสิเข้าไปเฮ็ดเรื่อง
ต้นเปียเหลืองตูบเหลืองบ่ครับ
ออกเป็นครั้งที่2ตั้งแต่เปิดใส่สะพานนะครับทริปนี้ก็ ผู้โดยสารหลักของเราก็ยังอยู่นะครับผู้ติดตาม Adventure แต่วันนี้เรามากัน3ท่านนี่ท่านผู้กำกับ
สามหนุ่ม
สามคนโสด
เวียดนาม
คนโสด
มื้อนี้บ่ได้มาน้ำแก่ง มาน้ำแก่งผู้ไทยดำไปบ่ฮอดไสฮอดเมืองปากซัน
รถบัสไปแล้วครับรถบัส
โอ้รถบัส รถระหว่างประเทศ ไปเฮ็ดเรื่องเดินทางเข้าครับบัดนี้เฮ็ดเรื่องกัน
เอกสาร
เดินเข้าไปข้างในครับน่าจะบ่ได้ ลงฮอดรถพุ่นมั้งครับ
ด่านพรมแดนบึงกาฬ
ไอ้ลงเนี่ย
ใส่ลงแนวว่ะ
เดี๋ยวไปเอกสารกันหน่อยครับ
ท้ายเข้าไปเลยครับ
ครับ ยาวเลยครับคุณกับ
นี่เข้ามาแล้ว โอ้ เจ้าที่
สามขา สามขา คนกับหลานเนาะ
รถส่วนบุคคล
ตรงไหนล่ะ
จักแล้ว
เดี๋ยวได้เข้าสองนี่เลย
เปิดได้ยังเปิดได้มั้ง
เก็บเต้นล่ะ
ขี่ซ้ายเข้ามาเลยต่อทั้งหมด
ผู้โดยสาร
ขี่มาเลย
ชั่วคราว
เข้ามาเลยนะซุ่มนั้น
โอ้ไปต่อทั้งหมดเนาะ
อ๋อ
<laughs> อ้าวเสร็จเรียบร้อยเฮ็ดเรื่องครับ ตอนนี้เราจ่ายค่าสะพานค่าธรรมเนียมนะครับทำเรื่องออกเสร็จเรียบร้อยของตม.แล้วก็ของศุลกากรนะครับเนี่ย โอ้ฟรีอยู่ครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ มาช่วงนี้ฟรีอยู่ขอบคุณครับ
ฟรีเอาอะไรมาสิเสีย
อ๋อตอนนี้ยัง
ฟรี
ค่าธรรมเนียมยังเว้นอยู่ฟรีครับ
โชคดีด้วยเนี่ย
ครับ
ยังใหม่อยู่
ยังฟรีอยู่
ฟรีอยู่ช่วงทดลอง
โอ้สิได้ค่าสะพานขึ้นมาเนาะ4,000 ล้านเนี่ยยังฟรีอยู่นี่
เออสะพานสวยเลยเนาะ
สะพานงามครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังตกแต่งสวน
โอ้แต่เงียบเหงาจังหน่อยเนาะ
ครับ คันที่3ของมือครับ
นี่10 โมงกว่าเลย10 โมงครึ่งเลยเนี่ย
คันที่3ของวันเพิ่นว่า เอาไปทางไหนเนาะบ้านนี้
โมทีบ่
โอ้ไปทาง <laughs> วินเล่นวินเล่นผมจะไปขวาละต้องไปสลับพุ่นครับ ต้องไปสลับอยู่พุ่นตอนมายังบ่ปลูกต้นใหม่นะเริ่มปลูกแล้ว
สลับตอนขาออก
ต้องไปสลับอยู่ฝั่งลาวครับเล่นจะไปสลับอัตโนมัติอยู่ฝั่งลาวครับ
ขึ้นแล้ว
ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5ครับบึงกาฬบริคำไซวันนี้พาท่านผู้กำกับข้าม
โอ้สวยงามสวยงามข้างหลังมี
ไม่ดำ
โอ้ได้ทำให้ไปเตอร์ข้างหลัง
ครั้งที่2ของ
สวยสวยสวย
การข้ามครับตั้งแต่เปิดสะพาน เดี๋ยวจอดให้ท่านผู้กำกับเก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกจอดได้ครับจอดได้
สวยสวยข้ามแล้วแม่น้ำโขงเนี่ยแม่น้ำโขงพี่น้องแม่น้ำโขง
ไปจอดตรงนู้นเลยครับ ตรงป้ายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเปิดเลยครับ
มิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬปากสั้นลูกแค้นตัวนี้เนาะ
ครับ
สวยงามเก็บภาพสักก่อนนะครับ
ไปครับท่านผู้กำกับเก็บภาพบรรยากาศนี้สะพานครั้งที่2ของ
เดินไปเลยก็ได้
ตั้งแต่เปิดนะครับ ตั้งแต่เปิดสะพาน ตอนนี้เขาพากันแวะเซลฟี่เก็บภาพบรรยากาศครับ ท่านผู้กำกับมาข้ามสะพานครั้งแรกเป็นครั้งที่สองของเฮาเนาะพี่แขก
แม่น
ตั้งแต่เปิดใส่สะพาน แต่ว่าทริปนี้เฮามีแผนนี่แหละครับ จาก ประเทศไทยมุ่งสู่ดินแดนประเทศลาวแล้วก็สิไปเวียดนามกัน ตอนนี้เฮาอยู่เคิง แม่น้ำโขงละ อีกสักหน่อย เลยป้ายตัวนี้ไปนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับประธานประเทศ ของสปปลาวมาเปิด ก็สิเป็นดินแดนของสปปลาว ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงเลย บรรยากาศ ทางพุ้นก็เป็นภูเขาควายครับ ทางพี้ก็เป็นเมืองบึงกาฬ เอาพากันเก็บภาพบรรยากาศครับ แล้วก็สิเดินทางกันต่อนี่สะพานสลิง แคนใหญ่ครับ สัญลักษณ์แคนสี่โต แคนคู่ครับสี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ อยู่กลางแม่น้ำโขง รถคู่ใจของเราเหมือนเดิมเดินทาง เดี๋ยวไปฮอดเวียดนาม แต่ว่าเฮาสิ ไปแบบใดเอารถไปบ่ จังติดตามการเดินทางไปนำกันครับ กับ เขยลาว ผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ แล้วก็ท่านผู้กำกับอาคมนะครับ AK Channel นำเสนอ ไปเดินทางไปด้วยกันครับ
เคยมาบึงกาฬ บ้านอ้ายหรือยังน้องลา หากยังบ่เคยให้เชิญมา อ้ายสิพาไปเบิ่งไกลๆ ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อพระใหญ่ ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป ไปกินต้มไก่กุ้งศิลามณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอก
ตอนนี้เราข้ามมาถึงประเทศลาวแล้วครับนี่
สลับเลนเรียบร้อย
สลับเลนมาเรียบร้อย เราอยู่เลนฝั่งขวาแล้ว
สลับอัตโนมัติ ตอนนี้เราเดินทาง
จากสะพานมา
เข้าด่านครับบัดนี้
ด่านนะ
เอาไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศกันครับ
ทางเข้าด่าน
ก็มี ตม. กับมีศุลกากรคือเก่าครับ ฝั่งลาวเพิ่นฮ้องภาษี เขาก็ไปเสียค่าธรรมเนียมในการเข้าประเทศ แล้วก็ไปถ่ายรูป เฮ็ดเรื่องเข้าประเทศครับ
ก็คล้ายๆ ด่านใน
ครับ
ท่าเรือเข้าไปนะ
ครับ ถึงแล้ว
รถบรรทุกไปพุ่น
ครับรถบรรทุกไปทั้งพุ่น อันนี้จะเป็นรถ ส่วนตัวกับรถโดยสารมาทางพี่
รถส่วนตัว
ครับ
เด็ด
รถส่วนตัวรถเมล์ อาคารผู้โดยสาร
ด่านลาวเลยพี่น้องเราไปทำเอกสารกันหน่อย
เรื่องเขาครับอันนี้
เรื่องของประเทศ
เรื่องเขาก็มีเจ้าที่ตมครับ
10 โมง 41 โมงหรอคนยังหน่อยอยู่เลย
ครับ
รถสองสามคัน
ไปทำเรื่องเข้าประเทศกันบัดนี้ถึงแล้วครับสปปลาวเมืองปากซัน แขวงบริคำไซครับ ไปเสร็จเรียบร้อยครับ เฮ็ดเรื่องเข้าประเทศเสร็จเรียบร้อย เสีย246 บาท
แม่นบ่มันโซ่อยู่บ่
ครับ ราคานี่คือร่วมรถร่วมผู้โดยสารนะครับ246 บาทอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเสีย100 บาทครับ ค่าสะพานยังไม่เก็บนะครับ
อันที่ไอ้สแกนนั่นบ่
แมนอันนี้คือร่วมทุกเบิร์ดทุกอย่างนะครับค่าสะพานพร้อมไปเดินทางเข้าประเทศลาววันนี้
เรียบร้อยแล้ว เอกสารเข้า
ครับ
เข้าบ้านเขาแล้วบ้านนี้
เสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ไปเมื่อมาเนี่ย วนกลับ
เข้าสู่ปากซัน
ยินดีต้อนรับสู่เมืองปากซันแขวงบริคำไซสปปลาวครับ เฮ็ดเรื่องเข้าประเทศเสร็จเรียบร้อย เอกสารกะ มีตมกับมีศุลกากรสำนันล่ะครับ เข้าไปทางถนนทางหลวงหมายเลข13บัดนี้ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอด ตัวเมืองปากซันนะครับ เข้ามาในปากซันแล้ว เราต้องรีบไปนะเนี่ย3 2 1ไฟเหลืองครับไม่เป็นไร <laughs> ตอนนี้เดินทางจากสะพานเข้ามาเมืองปากซันกับประมาณสัก9 กิโลครับ มันฮอด9 กิโลอยู่บ่คือฮอดเร็วเลย
ไม่เร็วนะ
บรรยากาศเมืองปากซันครับพี่น้องคุ้นเคย พาพี่น้อง มาเที่ยวเส้นนี้บ่อยนะครับสำหรับทางหลวงหมายเลข13ใต้เนี่ย มุ่งหน้าไปปากซันลงไปเมืองปากกระดิ่งนะครับบ้านหนองปิน เดี๋ยวผมมี พัสดุไปนำส่งอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มารอบนี้กะรอบที่แล้วส่งบักกล้วยนะครับรอบนี้กะลูกสาวเพิ่นจักซื้อหยังแน่ครับ เป็นขนมไปฝากเด็กๆสิไปแวะส่งผู้เฒ่าอยู่ปากกระดิ่งบ้านโพธิ์เจริญ ไปครับเดินทางออกจากปากซันมุ่งปากกระดิ่งครับ นางฟ้ามีจริงบนรถสองแถวโสพีครับ แม่น้ำโขงครับตอนนี้เฮาขี่รถ เลียบแม่น้ำโขงลงไป ออกจากปากซันนะครับไปปากกระดิ่ง กีนี่แวะ ทักทาย เซียวครับ แวะหาไอ้เคน เวลามากะธรรมดาครับคนฮักแพงกันอยู่พี่กะ ถือว่ามากะได้ครอบมาบอกกันมาครอบกัน เสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับแวะกินข้าว 2-3 คำ ห้องทองไว้แล้วจังพาท่านผู้กลับไปแวะ แก่มืองัวปินนะครับ <laughs> เดินทางกันเป็นยังไงครับไอ้
ครับ
แวะหาเซียวเจ้าเป็นยังไง
โอ้เด็ก
เซียวเก้น
ที่เรากำลังเบิ้งรถคันหนายังมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่เมาเหล้าเนี่ย
<laughs>
ยังมันตกข้างทางอยู่นะ
แม่เพิ่นอยากนอนบ่
นี่นอนกับจอดนอนจะดีอย่าไปขี่ยังสีอันตราย จะได้ซอสเด็ดจะได้ข้าวอีกละ
นี่รถมาตะเบียดครับ
เมื่อคันนี้แหละคันนี้ไป
ไปเดินทางบ้านพลเจริญครับ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดบ้านพลเจริญครับ
โพนเจริญ
เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซสปป.ลาว
เขาสองคน
ฮอดบ้าน
กี่แดดฝน
พ่อเฒ่าละ
หนาวยังเศร้า กอดอกร้องไห้ หลายปียังเฝ้า
หมดแล้วบ้าน น้องปิ่นบ้านเคยเล่า
ครับ
บ้านพ่อเราเคยเล่า
เดี๋ยวแวะไป
บ้านโพนเจริญ
ส่งไปรษณีย์กัน ส่งพัสดุกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวแวะไปส่งพัสดุครับ
บ้านพ่อเราก่อนเคยเล่า
ลูกสาวเป็น
ส่งพัสดุของฝาก
ซื้อพัสดุ
ไม่เท่า เป็นลูกเคยที่ดีเนาะ
ครับ ครับผม
ลูกเขยที่ดีต้องทำหน้าที่
ครับ ส่งพัสดุสักหน่อย
ซอยไหนล่ะวัดพ่อเรา
ครับ เดี๋ยวออกมาจังแวะร้านสาวเวียด สอบถามข้อมูลจังน้อยมีเงินดองแลกบ่สิ
ถนนหนทางสะดวกสบายแล้วบ้านน้องปิ่น
มันย่ำเนี่ยเฮ็ดมันแห้ง บ้านนี้เศรษฐกิจดีครับ มีไม้กฤษณาพร้อมไม้ดำ มีมันมียางพารา รถแป๊บเดียว จากปากซันมาครับข้ามสะพานมา
แป๊บเดียว
จากโคกหนองนามาบ้านพ่อเฒ่า
จักโล
120 ใกล้ก็ไปโตจากบ้านไปโตจังหวัดเจ้าของครับ
นี่มาต่างประเทศด้วย
ครับมาต่างประเทศอ๋อไกลกว่า ตากมันแห้งนะ มาถึงแล้ว ภูเขาที่พี่น้องเห็นข้างหลังผมก็เป็น ภูตะละบัด
ที่นอนที่หน้าก็เห็นลูกนี่ป่ะ
สายน้ำเทินลูกนี่ครับ เขื่อนน้ำเทิน1ครับอยู่ที่
ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปเลาะเอามาข้างหลังนะครับ
บ้านพลเจริญ
เลาะอยู่ข้างหลังโอ้สุดยอดทาง โหดไม่ใช่ทาง
ใกล้ถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านน้องปินแล้วเนี่ยไปแล้ว
ไปเลยครับ
โอ้ ลาดยางวัดระบาดเนี่ย
ครับ
มา ถนนลาดยางแล้วบ้านน้องปิน มาแต่กี้ยังเป็น หลุมอยู่เนาะ
ครับ
ทางนี้ สบายแล้ว
ดำแล้วบัดนี้
สบายแล้ว
จากด่านมาดำไปเลยเนี่ย
ครับ
อ๋อ มา2 ปี บ้านพลเจริญ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
มาอีกแล้วนะ
แล้ว
เดี๋ยวก็มาอีกแล้วครับมันไกลกันเนาะมัน
เที่ยวปันเที่ยวหน้าบัดนี้
เที่ยวหน้า
จริงๆวันศุกร์ลูกปีเรียนได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
เลย เที่ยว
ช่วงตอนแรกกับมาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับเมื่อ
วันอาทิตย์นี่มื้อแรงครับกินข้าวแรงแล้วกับเมื่อครับมันสะพานปิด4 ทุ่ม
ทางนี้กับทางลงไอ้น้ำกระดิ่งมันปะ
ครับสุด
เที่ยวไปตรง
สุดน้ำกระดิ่งครับ
บ้านพลเจริญ แต่บ้านก็สมัยใหม่บ้านเราคู่นี้เนาะ
แต่ก่อน เขยลาวอัดคลิปเนาะผมก็ ติดตามเขยลาวเนาะผมก็เปิด GPS แล้วเบิ่งนี่ เห็นเพื่อนพ่อเฒ่า
ถึงแล้วบ้านพ่อเฒ่าเขยลาวเพื่อนพ่อเฒ่าเขยลาว
โอ้ย โอ้โหแล้วมาเนี่ย
นี่
ใส่ลูกสาวสิบอกกันละ
นี่
เดี๋ยวเปิดประตูหลัง
มาแล้วบ้านน้องปิ่น
ถึงแล้วครับ
เราเขยลาว
บ้านพลเจริญ บ้านพ่อเฒ่าละอ่ะ
สองคน
ลงไปเบิ้งว่ามีผู้ใดอยู่ นะครับถึงแล้วครับท่านผู้กำกับครับพักผ่อนสักก่อนครับจังหน่อย ก็เบิ้งของฝาก นี่ครับของฝาก ปิ้นมัน ซื้อขนมซื้ออย่างว่าฝากผู้เฒ่าเอาเสมอครับมาหอดบ้านพ่อเฒ่าเป็นที่เรียบร้อย สบายดี สบายดีตุ๊ก สบายดี ยาไปกันเลยจ้าหน่อย
ไปนะ ยาน้ำกระดิ่ง
น้ำกระดิ่งว่ะ ยาหูอยู่ป่ะเนี่ย ผู้เฒ่าว่าอยู่นะครับ ผู้เฒ่าว่าอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวของฝากแล้วก็เดินทางกันต่อเดี๋ยวซ้อมเมยกันครับ ตุ๊กกระแซบบ่ตุ๊กขนมนะแซบบ่แซบเนาะ เดี๋ยวเอาหมากเซียนท้อ หรือว่าหมอนไข่ครับ ไปฝากขาใหญ่กับทีแอลจักสามสี่หมาก ผู้เฒ่าบ่อยู่จักคน ลุงทองก็บ่อยู่นะครับ พากันไปเวียกเบิด อันนี้ได้บ่เนี่ย อันนี้สุกยังเนี่ย แก่ยังเนี่ย
ติดแล้ว
เป็นวะ
โอ้ มาอุ่นมาหน่อยเนาะ
อันนั้นเป็นวะ นี่
นี่
เออ บ่นี่ นี่ นี่ เป็นยัง เป็นอยู่เนาะ อ่ะ ไป พอ ไปฝากขาใหญ่ นี่ เอาหมากนี่หมากหนึ่งพอ เป็นบ่นี่ เป็นแล้วนี่ เอาไป พอ นี่ ไปฝากขาใหญ่ ตุ๊กได้กินขนมตุ๊กแซ่บบ่ ไป ไปบ่ ไปหาขาใหญ่บ่ ไปหาอาทีบ่ เดี๋ยวทีจังมาหาเด้อ ปิดเทอมแล้วพาทีมาหาเด้อ กลัวไปกันเด้อ ยินบ่ ผู้เฒ่าก็บ่มีไผอยู่ครับ แวะเอาของฝากมาให้ นี่ มีมันแก้ว มีขนม โอวัลติน มีนั่นมีนี่ มาฝากครับ มาต้อน ท่านผู้กำกับครับ เซียนท้อ เซียนท้อหรือว่าหมอนไข่ครับ
หมอนไข่ หมอนไข่บ้านเฮา
ครับ
จากต้นเลยบ่เนี่ย
จากต้นแล้วครับ สุกจากต้นเลยนี่
ได้ครับ
ครับ
ครับ
หมากหมอนไข่
หมอนไข่ ข้างในมันมีน้ำนี่
ครับ
มันแซ่บมันด้วยนี่
หมอนไข่หรือว่าเซียนท้อ นี่เด้ นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 นี่
ครับ มัน
สุก สุกจากต้นเลย
สุกจากต้นเลย ครับ
แล้วว่าเอาเดี๋ยวเราสามสี่หมาก เอาไปให้ฝากขาใหญ่ บ่ม
แซ่บแซ่บ
พอดีเมื่อพอดีสุก
อ่ะ เมือ ไปหลักซาวต่อ ยามเมือบ่ได้เมือทางนี้หรอก เมือทางพุ้น บ่ได้มาแวะ ตุ๊กไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาหาใหม่เด้อ
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบายน้องรัก
ไปแล้วปะ
โชคดี
ไปครับ แวะเอาของต้อนมาให้ผู้เฒ่า ได้บักหมอนไข่หรือว่าเซียนท้อ เอาไว้ให้ขาใหญ่ที่แอว ไปๆ มาๆ จังซี่แหละครับ ผมก็เลยเป็นธรรมดาของผม ขับไปขับมา คืออยากมาก็มาจังซี่ครับ มันบ่ไกล 120 โลครับ โอ้ อร่อยมากเลยท่านผู้ชมครับ
แซ่บแซ่บกินละ
ไปละ หาโมงได้เงิน